ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของอุปกรณ์ติด GoPro แบบปลดเร็วที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับ เคยเกริ่นไว้แล้วก็วันนี้มีโอกาสก็เลย มาทำคลิปนี้เลยก็แล้วกัน อุปกรณ์ติด GoPro แบบปลดเร็วมันคืออะไรนะครับ ชื่อจริงๆมันคือ Magnetic Suction Quick Release เป็นของ ulanzi ผมมีอุปกรณ์ปลดเร็วแบบนี้อยู่ก่อนหน้านี้มีอยู่ชิ้นหนึ่ง ถ้าใครเคยเห็นเจ้าตัวนี้นะ ก็คือเป็นตัวแม่เหล็ก ตัวคล้องคอ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะ แต่พอดีว่ามันล็อกแม่เหล็กอยู่จุดเดียว มันก็ระแวง ก็ปลดง่ายปลดเร็วดีเหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ แต่พอมาเจอตัวใหม่แล้ว พบว่าเจ้าตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ย เขามีแม่เหล็กอยู่ 4 จุดด้วยกัน มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นยังไงบอกไม่ถูก เจ้าอุปกรณ์ปลดเร็วตัวนี้นะครับ Action Camera GoPro ครับ Magnetic Suction Quick Release นะ ชื่อรหัสของมันคือ GP-16 นะครับ ฐานแม่เหล็ก 3 อันที่เขาให้มาเนี่ย มันคืออะไรมันยังไงบ้างนะ ก็คือเราจะมี 1 อันที่สำหรับใช้สำหรับติดเจ้าตัว GoPro เข้าไปนะครับ มันจะมี 3 เขี้ยวอย่างนี้นะ เราก็ติด GoPro เข้าไปเลยครับ พอติดเข้าไปแล้วมันจะอยู่กับกล้องเราไปเลย ไม่ต้องถอดละ ติดยาวๆไป มันก็จะเหลืออีก 2 อันนะครับ อันนึงคืออันนี้พูดถึงอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ใช้คล้องคอ จะทำให้เราสามารถที่จะติดกล้องไว้มุมหน้าอกของเราได้นะครับ วิธีการก็คือ ใส่เข้าไปในเสื้อ ใส่เข้าไปในเสื้อ แล้วดึงให้มันใกล้คอเรามากที่สุด แล้วก็ ล็อก เราก็จะสามารถใช้กล้อง GoPro ติดไปที่มุมหน้าอกได้แล้ว แบบนี้เลย คำถามคือถ้าไม่ใส่เข้าไปในเสื้อได้ไหม มันก็จะแกว่งครับ คือเราจะใช้เสื้อเป็นตัวช่วยดึง ช่วยรั้งมันไว้ไม่ให้มันแกว่ง ถ้าเราเอาไว้ข้างนอก เวลาเราเดิน มันจะแกว่งอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ควรใช้คำว่าไม่ควรละกัน ส่วนผม ส่วนมากก็จะใส่เสื้อ 2 ชั้นอยู่แล้วนะ ถ้าผมใส่เสื้อ2ชั้น ผมก็จะใส่ไอ้เจ้าอุปกรณ์เนี่ยเอาไว้ใต้เสื้อชั้นแรกชั้นเดียวนะครับ จะไม่ใส่เข้าไปแบบ ในสุด เพราะว่ากำลังแม่เหล็กมันจะอ่อนลง มันจะโดนผ้ากั้น ผมก็เลยคิดว่า ก็ถ้าใส่2ชั้นก็ใส่มันไปแบบเนี้ย อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า นะ ก็มีแบบมุมสะบัดบ้าง เดินปกติก็รับได้นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผมลองแล้ว ต้องมีของให้เรากินดิ เฮ้ย เฮ้ยกินน้ำข้าวโพดดีกว่า
อร่อยเหมือนตรงนั้นไหมที่พี่ขุนจะไปซื้อ
ไม่รู้เดี๋ยวเรา จะลองกินดูมัน25 บาทเอง เขาบอกว่าอะไรนะอาหารแพ้กำละ20
อาหารเต็มเลย
<laughs> ไม่ใช่ วัดดวง มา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  มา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 
อ๋อเขาอยากกินกระถินเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น แก้มมากินไหมแล้วเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาให้ไหมเดี๋ยวพี่ถ่าย
เอาคืนด้วย
เอ้ยนี่
ไม่เป็นไรโอ๊ยโอ๊ย
เอา ครับผม อ่ะต่อไปคือ ชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้ใช้ทำอะไร ชิ้นนี้ใช้ติดกับขาตั้งครับ ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะไม่ไหวร้อน <laughs> วันนี้มันร้อนมากจริง ใช้ติดกับขาตั้ง ในลักษณะแบบนี้ เป็นแบบ2ขานะครับเราก็ต้องไปหา3ขามาเสียบ อันนี้เขาไม่ได้มีให้นะคือผมหามาใส่เองนะครับเขามีแค่ตัวนี้ให้นะ ก็ใส่แล้วก็ ไขเข้าไป เราก็จะได้กล้อง GoPro ที่ สามารถย้ายไปติดกับไม้เซลฟี่ได้อย่างง่ายดายนะครับสมมุติผมอยาก ถ่ายตัวเอง ผมเดินมาผมใช้เป็นกล้องห้อยคออยู่ปั๊บถ่ายไปถ่ายมาโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วผมใช้เป็นกล้องห้อยคอพอใจแล้วผมดึงออกมาฟึบผมสามารถเอาถ่ายตัวเองถือถ่ายตัวเองแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อยากจะติดขาตั้งกล้องก็ติดเข้าไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็ง่ายมันก็เร็ว เร็วมากๆไม่ต้องเสียเวลาแบบมานั่งไขไอ้ตัวน็อตไอ้ตัวสกรูเนี่ยไม่ต้องไขละ ก็ง่ายดีเร็วดีนะครับหรือว่าเราจะย้ายไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องมาติดกับไม้เซลฟี่ก็ได้นะผมมีอันนึงคือผมซื้อไอ้ชุดเนี้ย ผมซื้อมา2ชุดนะครับชุดหนึ่งก็เอามาใช้แบบเนี้ยอีกชุดหนึ่งก็คือ ผมเอาตัวห้อยคอตัวฐานห้อยคอเนี่ยมา modify ติดกับ หมวกกันน็อกนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะ ติดกล้องเข้าไปได้เร็วมากแล้วก็ขี่ๆอยู่ก็ดึงออกมาถ่ายหน้าตัวเองถ่ายมุมอื่น ได้เลยนะครับ อีกอันนึงผมก็ติดไว้ที่หน้าอกแบบนี้ อ่ะก็พอลงจากมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ใช้ตัวติดหมวกกันน็อกแล้วก็มาใช้ตัวติดหน้าอกมาติดกับหน้าอกแทนอีกตัวที่ได้มาจากอีกชุดหนึ่งผมก็ไปติดไว้ที่มอเตอร์ไซค์เป็นมุมแบบถ่ายหน้าตัวเอง บางทีผมขี่มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกใช่ไหมผมอยากถ่ายหน้าตัวเองผมก็ดึงออกมาจากหมวกกันน็อก จะถือถ่ายหน้าตัวเองก็ได้หรือว่าจะเอาไปแปะไอ้ตัวที่มัน ติดอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ที่มันหันเข้าหน้าผมก็ได้นะครับ มันก็จะ เปลี่ยนมุมได้ง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วมากๆเลย อ๋อลืม เอ้ยเราตั้งนี้มั่งดีกว่า แจ๋วเลย <laughs> แจ๋วเลย <laughs> แจ๋วเลยแจ๋วเลย <laughs> แจ๋วเลย ไปครับไปครับ ครับ โอ้โหอันนี้ถ่ายหน้าตัวเองทำไมมันต้องถ่ายข้างหน้าดิครับ งี้ดิ แจ๋วเลย วู้ เสร็จสิ้นก่อน โอเคออกไป มันก็จะมีอีกหนึ่งคำถามเกิดขึ้นมาก็คือว่า ในกรณีที่เสื้อบางแบบนี้นะครับ มันได้มันโอเคนี่ก็เสื้อบางไงแต่ถ้าใส่เสื้อกาดล่ะมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลย ได้ไหมคำตอบคือ ไม่ได้ครับไม่ได้นะถ้าเป็นกาดตัวเนี้ย เขาจะมีกาดหน้าอก หนามากน่าจะเป็นนิ้วอ่ะ <laughs> จากตรงนี้นะครับหนาลงไปเป็นนิ้วอ่ะ คือไม่ได้เลยนะฮะมันติดไม่ได้มันไม่เจอแม่เหล็กเลยด้วยซ้ำนะ แต่มันจะมีเสื้อกาดบางเสื้อกาดที่ไม่มีกาดหน้าอกนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ <coughs> มันจะมีกาด หลังกาดศอกกาดไหล่นะครับ5จุดทั้งหมด5จุดด้วยกันมันไม่มีกาดฝั่งด้านหน้าถ้าเป็นเสื้อกาดตัวนี้ได้ อยู่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะอยู่นะครับ อยู่แหละ <laughs> นะถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรผมว่ามันอยู่นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องเสื้อกาดแบบนี้มันจะดีหรือไม่ดีหรือยังไงอันนี้เราไม่ได้คุยวันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องเสื้อกาดเราคุยกันเรื่องตัวติดกล้อง <laughs> เสื้อกาดก็เดี๋ยวว่ากันอีกที ก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ ผมแถมให้นิดนึงแล้วกันเผื่อใครสนใจ ตัวนี้ตัว modify ติดหมวกกันน็อกนะครับ ปึ๊บ มันก็ไม่มีอะไรมาก คือผมก็เอาชิ้นที่เป็นชิ้นห้อยคอชิ้นห้อยคอมันจะไม่มีแง่งออกมาถูกไหมก็เอาชิ้นห้อยคอเนี่ย ที่มันไม่มีแง่งไม่มีอะไรเลยเนี่ยเอามา แปะเข้าโดยใช้ ดินน้ำมันอีพ็อกซี่ ปั้นดินน้ำมันเข้า ก้อน A ก้อน B B B รวมกัน แล้วก็ปั้นให้มันเป็นรูปเนี้ยตัวฐานติดไปกับ ทรงหมวกกันน็อกเลย โครงหมวกเลยแบบนี้ แล้วพอมันแห้งแข็งมันก็จะหน้าตาแบบเนี้ยพ่นสีดำให้เรียบร้อย แล้วผมก็เอากาวสองหน้าติด เข้าไปกับหมวกกันน็อกอีกทีหนึ่งนะก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันใช้งานได้ อย่างดีเลยนะ อย่างนี้ ขี่ไปถ่ายไป พออยากถ่ายหน้าตัวเองก็ดึงออกมาปึ๊บแล้วก็ถ่าย นี่ ปกติก็จะใช้มือขวาแล้วก็ต้องบิดใช่ไหมมือซ้ายแล้วก็จะดึงออกมาได้ ก็ดึงด้วยมือซ้ายนะครับ แล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองไปกับน้องแก้มก็ถ่ายน้องแก้ม ถ่ายไปวืบไล่ไปอย่างนี้ ประมาณนั้นถ่ายเสร็จก็แปะกลับเข้าไป ขี่ต่อได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา มานั่งหมุนน็อต <laughs> นะ มันค่อนข้างง่ายเลย เอาล่ะ มาถึงตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยและข้องใจว่าในเมื่อ เราสามารถติด GoPro ที่หน้าอกได้แล้วทำไมเราจะต้อง มาทำตัวติดหมวกกันน็อกให้มันยุ่งยากด้วยนะครับ ผมก็จะให้ดูอย่างนี้ครับ footage นี้เป็น footage ที่เอากล้อง GoPro ติดที่หน้าอกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ มุมภาพที่ได้มันจะได้มุมนี้ครับ คือกล้องมันอยู่ต่ำเกินไป มันจะเห็นคอนโซลหน้ารถเยอะไป เห็นท้องฟ้าเห็นวิวน้อยเกินไป ผิดกับ footage ที่เอากล้องติดไว้ตรงคางหมวกกันน็อกนะครับ จะเห็นได้ว่ามุมภาพมันต่างกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องติดกล้องที่หมวกกันน็อกอยู่ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามกว่านั่นเอง วันนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับเรื่องของเจ้าตัวแม่เหล็กยึดกล้องนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ใครสนใจราคามันประมาณ 400 บาท ชุดหนึ่งนะครับ ไอชุดหนึ่ง3ชิ้นเนี่ยประมาณ 400 บาท ใช้งานมา เดือนกว่าๆก็ยัง ก็ถูกใจอ่ะ ถูกใจยังไม่เจอข้อเสียอะไรมากมายนะครับ อาจจะมีในเรื่องของความทนทาน เพราะว่าตัวนี้วัสดุมันเป็นพลาสติก ไม่รู้ว่าถ้าใช้ไปนานๆมากๆ แล้วมันจะมีการหักกันอะไรหรือเปล่า แต่เบื้องต้นใช้งานมาเดือนกว่ายังไม่พบปัญหาอะไร ก็ประมาณนี้นะฮะ สนใจกดลิงก์สั่งได้ อยู่ที่คอมเมนต์แรกปักหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีก วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ